ฟังด่วน,นเลยครับคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่ากลับตาลปัดอีกแล้วของไทยแท้100%ทั้งปราสาทต,ตาควายทั้งพื้นที่เกาะกูดเรียกว่าหลักฐานชัด จากฝรั่งเศสเองนะครับที่ออกมาแฉขมีนนั้นแบบแพ้ย่อยยับเลยซึ่งงานนี้ฮุนเซินเองก็งานเข้าครับเพราะเวทีโลกเริ่มที่จะไม่ให้ค่าทุกวี่ทุกวันโดยเฉพาะเรื่องราวล่าสุดเนี่ยที่ทางกัมพูชาออกมาโต้แย้งทันทีหลังจากไม่รับประดิส่งของเรามีการรายงานออกมาว่าปราสาทตาควายยังไงก็เป็นของเรา100%เ แต่ว่าเรายังไม่เข้ายึดซึ่งเราเนี่ยจะยึดแน่ๆงานนี้ก็ทำเอาฝั่งขมนโอ้โหกระวนกระวายกันเลยครับเพราะสื่อนี้เนี่ยมันดังไปถึงขมิน,นะครับชาวขมนเองก็น่าจะเริ่มรู้แล้วว่าเอ้ยเราจะเสียให้กับไทยไหมซึ่งฮุนเซนบอกให้มาลีเนี่ยมาตอบโต้ทันควันโดยเรามาอัปเดตกันหน่อยนะครับที่ล่าสุดทางโฆษกรกระทรวงกลาโหมของขมนเองมีการออกมาโต้แย้งไทยจากกรณีที่แม่ทัพพัคที่สองครับได้พูดถึงประสาทตาควาย ว่าเราอยู่ห่างเพียงแค่30เมตรเท่านั้นแล้วกัมพูชาบอกว่าให้ไทยเนี่ยรือถอนลวดหนามที่ขัดกับข้อตกลงโดยทันทีพร้อมกับ ยื่นคำร้องต่อประชาคมโลกและก็พันธมิตรที่มีบทบาทในการผลักดันให้เกิดการหยุดยิงครั้งนี้เพื่อที่จะกดดันให้ไทยเนี่ยปฏิบัติตามพันธะทุกกรณีเนี่ยอันนี้เป็นการแถลงของามินนะครับแล้วยังกล่าวต่ออีกว่าแล้วก็ยังกล่าวต่อนะครับว่าหลังจากหยุดยิงเพียงไม่กี่ชั่วโมงไทยเราเนี่ยจับกลุ่มฐานกบ,บูชาไปทั้งหมด18นายโดยกพูชาเองก็มีการเรียกร้องหลายครั้งเพื่อให้ส่งตัวทหารของพวกเขากลับตามหลักกฎหมายมนุษยธรรมแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยทางฝั่งของสำงนักงานการชาติระหว่างประเทศก็เข้ามาดูแล้วนะครับแล ตอกหน้าไปรอบหนึ่งแต่ว่าขมรก็ยังพูดไม่หยุดคือตอกหน้าไปหลายรอบมากนะครับว่าไทยเราปฏิบัติตามข้อตกลงไทยเราไม่มีเอี่ยวไทยเราไม่มีทรมานแต่ขมรยังไม่ยอมหยุดนะครับยังมีการพูดอยู่ตลอดทั้งที่โดนตอกหน้าไปหลายครั้งแล้วนะครับแล้วก็มีเสริมบทบาทให้กับชาติตัวเองด้วยว่ายังคงมุ่งมั่นเคารพและปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงรวมถึงเนื้อหาและก็เจตนารวมที่ได้ตกลงกันไว้ในการประชุม GBC เพื่อให้การปฏิบัติข้อตกลงมีประสิทธิภาพและก็ครบถ้วน เป็นฝั่งของขมรที่ออกมาโต้แย้งไทยเรานะครับอย่างที่ผมบอกแหละโฆษกกองทัพบกของไทยเราก็ได้ออกมาชี้แจงเรื่องนี้เหมือนกันนะครับว่าการที่แม่ทัพภาคที่2พูดนั้นเราไม่ได้ต้องการที่จะเอากําลังทหารบุกเข้ายึดเนินปราสาทตาควายก่อนที่จะมีการเกษียณนะครับเพราะทางแม่ทัพภาคที่2เนี่ยจะเกษียณในอีก51วันสื่อของขมรก็ตีข่าวตีโพยตีพายเลยครับว่าเราจะมีการเอากําลังเนี่ยบุกเข้ายึดปราสาทก่อนที่แม่ทัพของเราเนี่ยจะเกษียณซึ่งไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดกุ ข่าวมาจนได้นะครับเรื่องนี้เนี่ยขเขามีนเขาพร้อมอยู่แล้วนะพร้อมที่จะปล่อยข่าวปลอมพร้อมที่จะโจมตีเราในเรื่องของ IO ตลอดเวลาซึ่งเราก็ต้องพยายามแก้ต่างและก็ตอบโต้ทุกครั้งด้วยนะครับและที่สําคัญเนี่ยโคศกกองทัพบ,บกเองก็ออกมายืนยันว่าปราสาทต,ตาควายมันยังอยู่ในภายใต้อธิปไตยของไทยเรานะครับและก็ในอนาคตเนี่ยจะต้องพยายามนํากลับมาเป็นฝ่ายของไทยทด่ควบคุมให้ได้ตามขั้นตอนที่เหมาะสมอ่ะอันนี้เราเหมือนขู่ไปนิดนึงแต่ว่าพอขู่แป๊บเดียวเนี่ยโอ้โขหขามนก็ลุ เป็นไฟเลยนะครับพร้อมกับกล่าวว่าเราจะนําเรื่องนี้เนี่ยไปพูดคุยในการเจราจาทีบีที่จะเกิดขึ้นอีก2ส,สัปดาห์และก็ย้ําถึงจุดยืนไทยว่าจะไม่ถอยจากแนวการวางกําลังเดิม และก็ไม่ต้องการที่จะนํากําลังทหารเนี่ยเข้ายึดปราสาทตาควายกล่าวอ้างมั่วนะครับโดยปราสาทตาควายเนี่ยถึงแม้ว่าตอนนี้คาเมนจะยึดไปแล้วก็ตามเขาอยู่ในปราสาทเลยนะครับคืออยู่ในปราสาทแล้วก็เปิดให้นักข่าวเนี่ยเข้าเยี่ยมชมตามปกติแต่ฝั่งตรงข้ามกับไทยเราเหมือนมีทุนระเบิดเยอะมากแล้วไทยเราจะเข้าไปได้ยังไง ซึ่งมันก็มีภาพหลักฐานออกมานะครับในปี2549โดยเป็นภาพหลักฐานชัดเจนเลยว่าปราสาทตาควายนั้นมันอยู่ในพื้นที่ของเรามันอยู่ในการควบคุมของไทยเราดินแดนของไทยเราโดยมีภาพชาวบ้านไทยนิยมครับอำเภอพนมดวงรักจังหวัดสุรินเนี่ยได้ร่วมกันบุกเบิกทําทางเดินเล็กๆขึ้นไปยังปราสาทตาควายที่ตั้งอยู่กลางป่าในปี2549ซึ่งในขณะนั้นครับยังเป็นพื้นที่รกร้างว่างเปล่าอยู่ชาวบ้านก็ได้ร่วมกันพัฒนาจนกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวจนกระทั่งสถานการณ์ล่าสุดเนี่ย คุณเซนครับก็ได้ออกมาปั่นหัวคนขเขมรและก็รีบเคลมปราสาทดังกล่าวว่าเป็นของกัมพูชาซึ่งก่อนหน้านี้ไม่มีแม้แต่เงาของ,ของขเขมรที่เดินทางเข้ามายังปราสาทและก็ทําทางแบบไทยเราโดยเขามีการเคลมทั้งหมดเนี่ยสีที่มันนะครับที่มันแรกก็เป็นภูมิขือและก็จะมีปราสาทตาเมืองทมปราสาทตาควายปราสาทตาเมืองโต๊ดเนี่ยสามปราสาทที่ขเขมรเคลมแล้วมันอยู่ในพื้นที่ของไทยเรานะครับสิ่งที่เขาเคลมเนี่ยก็เป็นเพราะว่ามันจะได้พื้นที่ทางทะเลเพิ่มขึ้น นี่แหละก็เป็นในผลที่ปราสาทต,ตาควายนั้นเหมือนจะเป็นจุดยุทธศาสตร์จุดหนึ่งเลยนะครับแต่ยังดีที่เรายังรักษาฐานที่มั่นปราสาทต,ตาเหมือนโทมได้เพราะว่าในตอนนี้ครับขมรไม่พอใจอย่างหนักที่ฝั่งเอาไทยเราวางลวดหนามเนี่ยป้องกันทางขึ้นของขมรและก็ยังมีกระสอบทรายทาฐานที่มั่นป้องกันการถูกโจมตีจากขมรด้วยโดยสื่อกัมพูชาครับออกมาบอกว่า ตอนนี้ไทยเราก็สามารถคุมบริษาทตาควายไว้หมดแล้วส่วนแนวหลังของปราสาทตาควายหรือว่าในโซนของขมรน,นั้นไม่น่าเชื่อว่าฝั่งของขมรครับจะพาผู้ช่วยทูตทหารเข้าไปถึง9ประเทศนะลงบนที้แนวหลังปราสาทตาเมืองทมในฝั่งของขมรเองแล้วก็มีการกล่าวหาว่าไทยละเมิอขอดข้อตกลงหยุดยิงโดยการเอาถุงทรายล้อมปราสาทตาเมืองทมทำบังเกอร์ แต่เราไม่ได้เข้าไปในตัวปราสาทนะครับเรายังอยู่บริเวณรอบปราสาทซึ่งคเขมรนมีการฟ้องทูตนะบอกว่าถึงแม้ว่าฉันจะพยายามเตือนไทยแล้วแต่ไทยก็ไม่ฟังแถมตอนกลางคืนเนี่ยยังใช้หนังสติ๊กยังใช้หนังสติ๊กยิงเข้าใส่ด่านกัมพูชาด้วยซึ่งก็มีภาพบอกมาเหมือนกันว่าเป็นคเขมรนยิงใส่เราเหมือนกันไม่ใช่เรายิงก่อนนะครับเขมรนเป็นคนยิงก่อนแล้วในข้อตกลงหยุดยิงทั้ง13ข้อเนี่ยก็ไม่ได้มีการห้ามในการป้องกันฐานที่มั่นขณะที่ฝ่ายคเขมรนเองก็นํากําลังทหารพร้อมกับอาวุธ ปราสาสตาควาเช่นเดียวกันแล้วก็มีการใช้หนังสติ๊กเนี่ยยิงใส่ทหารไทยเราโกดก็เรียกว่าทีใครทีมันนะครับทีเองไม่ว่าทีข้าเองก็อย่าโวยส่วนในสถานการณ์โลกออนไลน์ของขมรเองตอนนี้เรื่องของภูมะเขือเนี่ยเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงกันยกใหญ่ขมรนเองก็เชื่อนะครับคือมีการปั่นข่าวกันแบบน่าเกลียดมาก หลายข่าวของขมิครับบอกว่าพวกเขาเนี่ยยังยึดพื้นที่ภูมะเขือได้แบบเสร็จสับ100%แล้วก็จะสามารถเข้าไปท่องเที่ยวได้เหมือนเดิมแต่ว่าต้องรอทางรัฐบาลเนี่ยการันตียืนยันไว้ก่อนแต่ฝั่งไทยเราก็บอกว่าเฮ้ยภูมะเขือเนี่ยเราสามารถยึดได้แล้วแบบ100%นะครับพร้อมกับไล่ด่านของขมิเนี่ยตกหน้าผาไปเลยซึ่งหนึ่งขั้นอินฟูของขมินเสียงแตกเป็นสองฝ่ายนะครับบอกให้ยอมรับฝ่ายหนึ่งนะบอกว่าไทยเนี่ยครอบครองแบบ ร้อซ็แล้วกำลังรื้อโครงสร้างของเขมรออกส่วนอีกฝั่งหนึ่งบอกว่าไทยใช้ภาพ AI แจ้งข่าวเท็จ ซึ่งก็มีการลงขันกันว่าต้องจ้างอินฟูเนี่ยขึ้นไปถ่ายด้ยสดบนพื้นที่จริงก็ถึงขนาดนั้นเลยนะครับเรื่องจริงเนี่ยไม่อยากเชื่อแต่ว่าเรื่องที่มันไม่จริงเชื่อดีเหลือเกินสาหรับชาวขมิ้นเองเอาล่ะมาต่อกันที่อีกเรื่องหนึ่งครับพูดถึงแนวชายแดนปราสาทตาควายกันเอาไว้แล้วมาพูดถึงแนวชายแดนทางทะเลกันบ้างซึ่งล่าสุดเนี่ยหลักฐานชัดเจนจากฝรั่งเศสที่ทหารในาของเราไปค้นเองกับมือ โดยก็เป็นสิ่งที่ฝั่งของเขมรนั้นโต้แย้งมาไม่ได้เลยก็มีรายงานออกมาล่าสุดกับ2ทหารไทยเราครับที่จบในร้อยจากฝรั่งเศสมีการรวบรวมหลักฐานครับว่าเกาะกูดนั้นเป็นฝั่งเรา100เซซึ่งก็เป็นการอ้างอิงตามมาตรฐานสากลในเวทีโลกด้วยนะครับหลักฐานชัดจากฝรั่งเศสไม่ใช่จากเขมรไม่ใช่จากไทยแล้วงานนี้เนี่ยเขมรเขาจะมาตีมือเอาดินแดนไทยไม่ได้นะครับเพราะมันเป็นหลักฐานจากลูกพี่ของเขาเองฝรั่งเศสโดยมีอยู่2ข้อด้วยกันครับที่เป็นการยืนยันว่า มันเป็นของไทย100%ข้อแรกเนี่ยในกรณีเส้นปะบนแผนที่เกาะกูดนะครับฐานไทยของเรา2นายเนี่ยที่จบจากโรงเรียนนายร้อยแซงซีฝรั่งเศสก็เป็นพลโทพีรพลกับพันเอกประชาได้มีการศึกษาสนธิสัญญาแผนที่ปักปันเขตแดนสยามอินโดจีนฝรั่งเศสตั้งแต่ปี1907ถึง1909กันเลยซึ่งก็พบว่าเส้นปะที่ลากจากจุดสูงสุดบนเกาะกูดไปถึงชายฝั่งเป็นเพียงเส้นกำหนดจุดบนฝั่งเพื่อใช้ปักปันเขตแดนทางบกเท่านั้น ไม่ใช่ไม่ใช่เส้นเขตแดนทางทะเลอันนี้ก็เป็นความกระจ่างข้อแรกนะครับส่วนข้อที่2ครับแผนที่ทางการที่ใช้บังคับจริงหลังสำรวจเสร็จเนี่ยจะไม่มีเส้นประดังกล่าวเลย และก็ใช้แหลมสารพัดพิษเป็นจุดเริ่มต้นเขตแดนทางบกแทนแล้วฝั่งฮอ,อกเมนครับก็มีการอ้างเพียง2แผ่นบนแผ่นที่ชั่วคราวแนบท้ายสนธิสัญญาเท่านั้นซึ่งเรียกว่ามันแทบไม่มีน้ำหนักทางกฎหมายเลยในการเคลมเขตทางทะเลจากเกาะกูดของเราในการเคลมเขตทางทะเลจากเกาะกูดแล้วข้อมูลในปี1908เนี่ยก็ระบ,บุว่าเกาะกูดมีชุมชนเพียงไม่กี่ครอบครัวจึงไม่มีมูลเหตุ ประวัติศาสตร์ที่กัมพูชานั้นจะอ้างสิทธิ์อันนี้เป็นหลักฐานจากฝรั่งเศสที่ไทยของเราค้นข้อมูลมานะครับแต่เขมีนก็ยังตีมืออยู่เรื่อยๆนะว่าเขาจะเอาจุดในบริเวตาควายตาเมืองทมแล้วก็จะลากไปยังเส้นเขตแดนทะเล อันนี้ยอมไม่ได้เราจะยอมไม่ได้เลยเหตุผลนี่ขมินอยากได้ปราสาทเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการตัวปราสาทเลยนะครับแต่ว่าเขาต้องการดินแดนพื้นที่ทางทะเลกอกูดนี่แหละครับมันสําคัญมากซึ่งของ้อมูลนี้ก็น่าจะทําให้ขมินกระจ่างได้เยอะพอสมควรแต่ไม่รู้ว่าจะก,กระจ่างหรือเปล่าเพราะว่าเขาไม่ยอมรับความจริงมากเท่าไหร่นะครับจะใช้เส้นประเนี่ยแบ่งบันเขตแดนเฉยเลยทั้งที่มันเป็นการกําหนดจุดบนฝั่งเท่านั้นก็ต้องยอมรับความจริงกันหน่อยนะครับสำหรับขมน โดยเฉพาะเรื่องที่โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยออกมาประกาศแล้วว่าการสู้รบระหว่างไทยกับขเขมรน,นั้นมีผู้เสียชีวิตรวมกว่า2,000คนนี่เป็นค่ากลางนะครับแต่ว่าถ้าเกิดนับค่ามากจากแนวหน้าเนี่ยมันยาวไปถึง6,000ครับแต่ว่าอ่านจ,จะไม่ถึง10,000คนซึ่งมันก็สอดคล้องกับทางไม่รับพระ่ิบอกว่าทางกัมพูชานั้นน่าจะตายราวๆ3,000นายได้ฝั่งไทยเราเนี่ย เดอว่าสูญเสียน้อยแต่ก็เป็นชีวิตที่มีค่ามากนะครับฝั่งฮอกาเมนเขาทําเหมือนไม่มีค่าเลยส่งทหารมาเติมแนวหน้าเรื่อยๆทั้งที่โดนระเบิดโดน F16 แต่ก็ยังมีการอ้างว่าเสียชีวิตเพียง5นายเท่านั้นนะครับและก็ยังไม่ยอมนับรวมกับ12ศพจากภูมะเขือที่เราส่งคืนไปด้วยเอออันนี้ก็แปลกเหมือนกันกับทางฝั่งขอกาเมนส่วนอัปเดตอีกเรื่องหนึ่งครับเกี่ยวกับทางการทูตกันบ้างที่หลายคนสงสัยว่าเฮ้ยคาเมนเองวางทุนระเบิดแบบขัดอนุสัญญามาหลายตัวหลายครั้งแล้วไทยเราทําอะไรไปบ้างซึ่งก็มมีอัปเดต คุณผู้ชมได้รับฟังกันด้วยนะครับตอนนี้รัฐบาลไทยเราครับได้มีการดําเนินการตามกรอบอนุสัญญาออต,ตว่าหลายขั้นตอนมากนะครับได้แก่ขั้นตอนแรกเนี่ยเราได้ส่งหนังสือถึงประธานประชุมรัฐภาคี3ฉบับ เพื่อร้องเรียนการละเมิดกับแต่ละครั้งที่เกิดเหตุในพื้นที่ต่างกันทั้งช่องบกช่องอานมา้าและก็ช่องโดนเอากฤษดาโดยชีว่าทุนระเบิดถูกว่างใหม่ทั้งหมดของ,ของ,ของเขมรและบางเหตุการณ์เนี่ยก็เกิดหลังจากการประชุม GBC และไทยเราก็เสนอให้เก็บกู้ร่วมกันแต่ว่าฝั่งของ,ของ,ของเขมรน,นั้นปฏิเสธพร้อมขอให้เวียนแจ้งรัฐภาคีอื่นให้ทราบด้วยอันนี้เราแจ้งไปถึงเอกอัคราชทูตผู้แทนถาวรณนะเจนีวานะครับส่วนอีกข้อหนึ่งที่เราแจ้งไปก็คือ แจ้งเอกราชทูตผู้แทนถาวรณนิวยอร์กซึ่งก็มีหนังสือถึงเลขาธิการสหประชาชาติขอความชัดเจนจากกัมพูชาตามข้อ8วรรคสองของอนุสัญญาเพื่อให้ส่งข้อมูลและก็คําชี้แจงกลับมาไทยเราด้วยส่วนข้อที่3ครับเราก็ ให้ผู้แทนถาวรของไทยที่นิวยอร์กและก็จีนิวานั้นเข้าพบประธานประชุมรัฐภาคีและเลขาธิการสหประชาชาติรวมไปถึงองค์กรภาคประชาสังคมต่างๆเนี่ยเพื่อที่จะชี้แจงข้อเท็จจริงและก็ขอให้ดําเนินการต่อกันละเมิดพร้อมกับรายงานต่อคณะกรรมการปฏิบัติตามอนุสัญญานี่ก็คือสิ่งที่ไทยเรากําลังดําเนินการนะครับก็อยู่ที่ว่าทางประธานอนุสัญญานั้นจะมีรายงานออกมาจะมีชี้แจงว่ายังไงคือหลักฐานมันชัดเจนจริงๆถ้าเกิดไม่ลงทันไม่ลงโทษขเหมิ่ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับซึ่ง กระทรวงการต่างประเทศของไทยเราก็ตกจาว่าอนุสัญญาออตตาวาเนี่ยมีสมาชิกทั้งหมด165ประเทศก็เกือบทั้งโลกที่ห้ามใช้สะสมผลิตหรือว่าเคลื่อนย้ายทุนระเบิดสังหารบุคคลและต้องทําลายทุนระเบิดที่มีทั้งหมดโดยไทยเราเข้าเป็นสมาชิกภาคีเนี่ยตั้งแต่2542ประเทศแรกในอาเซียนด้วยและทําลายทุนระเบิดในครังทั้งหมดในปี2546ส่วนที่เก็บเพื่อวิจัยและก็อบรมเนี่ยหมดสิ้นตั้งแต่ปี2562ขณะที่กัมพูชาครับเข้าเป็นรัฐภาคีในปี2543หลังจาก para แต่ว่ายังเก็บทุนระเบิดเพื่อวิจัยอบรมเนี่ยรวมถึงชนิด PMN2 รวมถึงยังมีชนิดใหม่อย่าง PMN2 ที่ใช้ในเหตุละเมิดนี้ด้วยยังไม่ได้มีการทําลายหมดสิ้นไปแต่ว่าเราหมดสิ้นไปตั้งแต่ปี2อ6 2แล้วงานนี้ต้องโดนอะไรกันบ้างเลยครับถ้าเกิดว่าเวทีสาประชาชาติยังไม่ลงดับยังไม่ลงทันขมนก็จะเหือมเกริมแบบนี้ต่อไปแล้วเราจะทําอะไรไม่ได้เลยนะครับถ้าเกิดเราไปละเมิดเนี่ยเขามองว่าไทยเราเป็นประเทศที่ใหญ่กว่ายังไงเราก็ต้องเสียเปรียบขมนอยู่ดีถ้าเกิดว่าเราไปต่อแย่หรือว่า โต้แยง้งเขมรมากเกินไปในเวทีโลกเนี่ยเขาก็จะมองประเทศที่ใหญ่กว่าเนี่ยมีแนวโน้มคุกคามอยู่เสมอไม่งั้นขเขมรไม่กล้าลุกรานเราแบบนี้แน่นอนก็ต้องรอติดตามนะครับมีสมาชิกทั้งหมดเนี่ย165ประเทศจากทั่วโลกมันก็เกิดทั่วโลกแล้วครับสำหรับอนุสัญญาออตตาวา แต่ว่าขาเมนไม่ได้ฟังไม่ได้รออะไรเลยเอาละมาต่อกันที่อีกเรื่องหนึ่งครับมาพูดถึงสงครามข่าวกันบ้างที่ล่าสุดนั้นกลายเป็นว่าฮุนเซนต้องปวดหัวอีกแล้วครับศึกกับไทยยังไม่จบแต่ว่ายังมีศึกในบ้านในประเทศของตัวเองอีกโดยล่าสุดนั้นครับสมรังสีที่เป็นอดีตผู้นําฝ่ายค้านของกัมพูชานเนี่ยซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการลีภ้ภัยเรียกร้องให้รัฐบาลฮุนมาเนตเปิดเผยตัวเลขของทหารบวกกับพลเดือนที่เสียชีวิตแล้วก็มีอาการบาดเจ็บโดยมีการยืนยันว่ารัฐบาลเนี่ยควรเปิดเผยข้อมูลที่แท้จริงเกี่ยววกับจํานน อาหารและก็พลเรือดือนชาวกัมพูชาที่ต้องเสียชีวิตในเหตุการณ์ประทะครั้งนี้แต่ว่าฮุนเซนไม่ได้เปิดนะครับแต่ว่าฮุนเซนไม่ได้เปิดครับซึ่งเป็นโดนัลด์ทรัมป์ที่เปิดมาแทนก็เอาค่ากลางมาก็คือ2องบัญนคนที่เสียชีวิตจากการประทะในครั้งนี้และล่าสุดนั้นครับฮุนเซนที่พร่ำมไม่เลิกในโซเชียลก็ได้ออกมาพต์เกี่ยวกับประเด็นนี้เหมือนกันเขาบอกว่าในขณะที่ประชาชนและก็กองทัพของเราได้เผชิญหน้า กับความเจ็บปวดจากการรุกรานของไทยโอ้โหมีโต้แยง้งแล้วก็มีแซะไทยด้วยบอกว่าเรารุกรานโดยเฉพาะบริเวณปราสาทพระวิหารก็ถูกกองทัพไทยยิงถลม่มบีบบังคับให้ประชาชนหลายหมื่นครอบครัวเนี่ยต้องละทิ้งบ้านเรือนกลายเป็นผู้ลี้ภัยสงครามซึ่งเป็นความเจ็บปวดของคนทางชาติเนี่ยโอ้โหคือแต่ละโพสของคุณเซนเขียนมาดีมากนะต้องยองมรับว่าเขาสื่อสารแบบชาตินิยมจริงๆคือยังไงก็ทิ้งให้ไทยผิดอยู่ตลอดแล้วก็มีการตอบโต้กลับสมรังสีด้วยนะครับก็บอกว่าแต่กลับม่ชา ขาเมนคนหนึ่งนะออกมาชื่นชมกองทัพไทยแล้วก็ดูหมิ่นกองทัพของขเขมนบอกว่าเขาไม่รักชาติเอ่ยบอกว่าเขาทรายศต่อชาติเอ่ยและยินดีที่จะใช้เพจของตัวเองเนี่ยช่วยเผยแพร่คําพูดความจริงตามที่เนบมาอันนี้เป็นการตอบโต้ของฮุนเซนแต่เหมือนไม่ใช่เป็นการตอบโต้นะเหมือนมายกความผิดให้กับไทยเราซึ่งตอนนี้ในโซเชียลของขเขมนยังลุกเป็นไฟอย่างต่อเนื่องนะครับกล่าวโทษฮุนเซนบ้างแหละว่าประเทศชาติเนี่ยกำลังเดือดร้อนถูกไทยเราเนี่ยบุกรุกถูกไทยเราลุกราน และทหารบางคนเนี่ยหายตัวไปโดยที่ไม่มีใครพบตัวซึ่งก็ยังไม่มีพิธีการแต่อย่างใดนะครับแต่ฮุนเซนเนี่ยก็มีภาพออกมาว่าไปตีกอ๊อไปดื่มกาแฟสตาร์บัคใส่นาฬิกาปาเตะโดยที่ไม่สนใจชาวกัมพูชาเลยผมว่าตอนนี้ฮุนเซนน่าจะปวดหัวเอาเรื่องนะครับคือตอนนี้ประชาชนก็มีการตั้งคําถามขึ้นมาหรือว่าฝ่ายคา้านเนี่ยมีการตั้งคําถามมากับเวทีโลกซึ่งมันออกน้าสื่อทั่วโลกเลยไม่งั้นเนี่ยโดนดทัทป์ไม่มีการพูดขึ้นมาแน่นอนว่าการประทะการมีทหารเสียชีวิตเนี่ยหรือว่ามีคนเสียชีวิตประมาณส คือเยอะมากนะครับ2,000แต่ว่าเป็นค่ากลางแหละอย่างที่ผมบอกเอาตัวเลขแท้จริงมาเนี่ยก็น่าจะ6,000อัพได้ก็หลังจากนี้ต้องรออัปเดต กับเวทีโลกนะครับที่เราได้ดําเนินการตามกรอบอนุสัญญาและก็ชี้แจงไปกับประธานอนุสัญญาเป็นที่เรียบร้อยหลังจากนี้ต้องรออย่างเดียวว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับขมรและก็รอการประชุม GBC อีก2ส,สัปดาห์ครับมาดูกันว่าจะเป็นยังไงกันบ้างขมรยังไม่ต้องตื่นตนกครับเรายังไม่ยึดภาษาต,ตาควายอย่างแน่นอนแต่ก็ไม่แน่แม่ทัพพูดขนาดนี้แล้วเนี่ยเอากันอีก7วันก็ยังได้ อย่าหลงมาเปิดไทยเราก่อนนะครับถ้าเกิดเปิดไทยเราก่อนปั๊บเนี่ยผมว่ามีเละแน่นอนในแนวชายแดนก็ยังไงรออัปเดตกันอีกรอบหนึ่งนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับสถานการณ์ตามแนวชายแดนแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดซับสไคร b ์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเด่นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย